โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตสตูดิโอนะครับ กับเกม Minecraft ในซีรีส์ Botanic Craft นะครับ ข้าจะเป็นอัศวินมังกรนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ เรียกกดผิด เล่นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมไม่ใช่ต่อจากคลิปที่แล้วเดี๋ยว คลิปที่แล้วพี่อาร์ตเล่นเสร็จพี่อาร์ตไปเล่นนอกรอบนะแล้วก็มาเจอหมู่บ้านนะผมเราไปเล่นนอกรอบแล้วก็ฟาร์มของไปซะเยอะเลยนะผม นะของเต็มตัวหมด โอ้เราไปฟาร์มไม้ได้เยอะเลยนี่หว่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปฟาร์มไม้เพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะ ไปเพิ่มไม้ ไปฟาร์มไม้เพิ่มอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะทำบ้านกันนะครับผมได้อุปกรณ์พอ สมควรแล้ว นะครับ ขวาน ไม้เรามี20น่าจะไม่พอนะผม เดี๋ยวขอเก็บกล่องนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือไม้อะไรจำไม่ได้ ปึ๊บ เดี๋ยวเก็บไม้ก่อนนะฮะ ปึ๊บอันนี้สร้างไว้ทำอะไรแล้ววะ โอเคเฮ้ยลืมไป เอา quest ไอ้นี่มาฆ่า creeper ยังไม่ได้ฆ่า creeper เลยเดี๋ยวไปฆ่า creeper ในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะผมถ้าเจอนะ ถ้าไม่เจอก็แล้วไปนะทุกคน อันนี้เก็บไม้เก็บพวกพืช botanic ไว้ก่อนนะผม อันนี้คือท่อน spruce ท่อนไม้โอ๊ก ปึ๊บ โอ้ เนื้อซอมบี้ไว้กล่องไหนแล้ววะเนี่ย <coughs> ขอไปด้วยนะครับ เริ่มเนื้อซอมบี้เก็บไว้กล่องนี้ เรามีเลือดอยู่กล่องหนึ่ง เดี๋ยวพยายามเคลียร์กล่องให้เคลียร์ในตัวให้ว่างนะผม อันนี้อาคาคริสตัลนะผมได้ แร่มาพอสมควรแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเอาแร่เก็บก่อนนะ หรือครับชุดเกาะไปเลยเดี๋ยวเผื่อเป็นนัวกันในอันนี้ครับชุดเกาะเลยดีกว่านะผม ส่วนเก็บอะไรพวกนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวไปครับชุดเกาะแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคกลับมาแล้วทุกคนครับชุดเกาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปฟาร์มไม้กันดีกว่านะผมนะ ไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับผม นะซึ่งไปฟาร์มไม้ เดี๋ยวก็ดูพื้นที่ด้วยแต่ไม่ทำไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับผม น่าจะทำจุดนี้นะครับผม ไม่ไกลหมู่บ้านมากนะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้โล่งๆนะครับน่าจะทำประมาณนี้แหละนะครับใกล้หมู่บ้านดีนะครับไว้ปกป้องหมู่บ้านด้วยนะครับ โอเคไปเราเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายกันดีกว่านะครับผม ทำไมกระตุกจังวะทุกคน เราผ่านสุสานนะครับ ไปยังป่าไม้เบิร์ช frame rate เท่าไหร่วะกระตุกจัง frame rate 5เป็นไปได้ อัดคลิปแล้ว frame rate เหลือ5เอ้ย เนี่ย frame rate วุบวับ frame rate 11 frame rate 5มันเลยกระตุกทุกคน นี่ลง mod frame rate ไปแล้วนะเนี่ยนะทำให้มันลื่นภาพสวยขึ้นนะผม โอเคเอ้าชิบหายละขวานมีอันเดียว ไปโอเคเดี๋ยว ลงมือตัดต้นไม้กันเลยนะครับผม ไปปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับ ได้ไป1 stack กว่าๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์พื้นที่ที่บ้านกันก่อนนะครับจะได้เริ่มสร้าง บ้านของเรากันเป็นของเราเองสักทีหนึ่งนะผมนะโอเค โอ้วันนี้เจ้าไก่มีตัวเดียว ถ้ามีคู่เนี่ยจะเอาไป ทำฟาร์มเลยนะเนี่ยนะผม คลิปต่อไปน่าจะได้ทำฟาร์มนะฮะ ตัวอะไรทุกคน frame rate ตกมากเลยตอนเดินเนี่ย แก้ยังไง frame rate ไม่หาย ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงแล้วทุกคน มันเล่นได้นะไม่ใช่มันเล่นไม่ได้แต่ว่ามันกระตุกภาพมันติดติดขัดขัดไม่ลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดตลอด จุดอะไรแดงๆที่บ้าน โอเคพี่อาร์ตได้ไปเปิดกล่องแล้วก็เจอนี่นะผม เจอนี่พี่อาร์ต <coughs> ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นเลยดีกว่าไหม ปึ๊บเดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ออก2ต้นนะผม โอเคเราต้องเคลียร์ตรงนี้ออกกันเลยนะผมโอเค เดี๋ยวเตรียมมีด ดาย่าเพื่อที่จะ ได้ อะไรนะ item หนึ่งนะครับเราจะได้ฟาร์มไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตมันจะได้ไม่ ต้องไอ้นี่เกินไปนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวฟาร์มไปฟาร์มไป เนี่ยนะครับ ไอเทมเนี่ย drop แล้วชื่อไอเทมอะไรไม่รู้นะผมเพราะมันจำเป็นต้องใช้ ในอนาคตนะเดี๋ยวชี้ชื่อ store นะครับผมเป็น mod อาหารโอเคเดี๋ยวขอไปฟาร์มพื้นที่แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับก็ทำการเคลียร์พื้นที่ ส่วนนี้นะครับ แต่ก็ยังไง กะไม่ถูกอยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวเคลียร์ไปสร้างไปแล้วกันนะผมโอเคมาเริ่มวางไอ้นี่ดีกว่านะ มาเริ่มวางบล็อกกันดีกว่าโอ้ยกดผิดจะกด F5 กดผิดโอเค เดี๋ยวเราจะ ได้อะไร drop ไม่เกี่ยว เราจะหันหน้าไปทางไหนดี ทางทิศตะวันออกนะผมขวามือปรับ ใช่ป่าวะ หันหน้าหมู่บ้าน หันหน้าเข้าหาหมู่บ้านแล้วกันนะผมได้ชม บรรยากาศหมู่บ้านโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้ไม้โอ๊กจากแถวนี้28นะผม เดี๋ยว มาเตรียมวางบนนี้ก่อน โอ้ได้ craft pickaxe เพิ่มทุกคน ไม้ spruce นี่ถ้าว่าไม่พอเราต้องไป ตัดใหม่นะครับผม เดี๋ยวลองสำรวจคร่าวๆเดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่า นะครับผม ปึ๊บเอ้าขวานอยู่ตรงไหนเนี่ย เก็บอันนี้ไว้ก่อนเก็บมุมแมลงไว้ก่อน อันนี้คือแตงกวาหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจเดี๋ยวช่างมันก่อนเพราะว่า เนี่ยปอกเปลือกสวยป่ะ สวยสวยอยู่นะทุกคน ไม้สปรูซปอกเปลือกนะครับผม ปอกไม่ปอกมันมีค่าเท่ากันเปล่าวะ นะครับผมโอเคเดี๋ยว เอาไม้สปรูซเป็นเสานะฮะ โอเคเอาชิเมนเกตเพิ่ม เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ออกนิดนึงปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ไม้โอ๊กเหรอตรงนี้ยังเก็บไม่ครบ น่าจะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพี่อาร์ตทำ ช่วงหน้าบ้านเป็น5x5แล้วกันนะผม ไม้สปรูซ 5x5 ปึ๊บเอ้ย6 6x6 ดีกว่านะ1ไอ้ตรงนี้วางพื้น1 2 3แล้วก็ไม่ใช่3ดิ ประมาณนี้ก่อนไม่รู้เท่าไหร่คูณเท่าไหร่แหละ แล้วก็เป็นประตู2บาน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางให้เท่ากัน1 2 3นะเสานี้1 2 3ก็เป็น1 2 3โอเคตรงนี้ต้องขุดออกนะผม เดี๋ยวมานับรวมทีนี้มานับรวมนะ มานับรวมว่ามันกว้างเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ย10พอดีเท่ากับ11คูณ11นะผม ก็นับเป็น2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคโอ้ยแต่มันมากดเบิ้ลไว้เนี่ย
วันนี้ทำเต็มเลย
ปึ้ม
ฮะ เออทำวันอะไรวันไหนไม่ได้ทำงาน
ปึ๊บโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาวางเสานี้กันนะผมโคตรกว้างเลยทุกคน2 3 4เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะเอ้ย2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถึงตัวน้ำ
ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะยก ติดพื้นหรือว่ายกไอ้นี่ดีวะทุกคน เอาเป็นว่าเรายก เอาทำไป2ชั้นติดดินเลยแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวส่วน เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกขุดตรงนี้ออกมันเกะกะ ยังไงมันต้องขุดอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็ต้องขุดออกนะผม เนี่ย ตรงนี้ตัดออกแล้วก็ ปอกเปลือกปอกเปลือกมืดอีกแล้ว เวลา Minecraft เร็วเหลือเกิน ปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือกสีคล้ายกันนะครับไม้สปูนเนี่ยนะ ปึ๊บโอเคแล้วก็เสานี้ ไป เอ้าเรามี โต๊ะนอนเรานอนตรงนี้เลยดีกว่าปึ๊บ นอนก่อน คุณสามารถนอนเฉพาะได้กลางคืนเอ้ามันมืดแล้วเนี่ยไม่นอนได้ไงวะ มันก็มืดแล้วนะ ตะวันตกดินแล้วเนี่ย โอเคนอนปึ๊บ โอเค เอา เก็บ กระเป๋านอนก่อน ครับไม้เบิร์ดพอหรือเปล่าทุกคน ครับไม้สปูตอันดีกว่ามั้ง เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟเพิ่มก่อนโต๊ะคราฟมันไกลขี้เกียจไปเอา โอเควางโต๊ะครับตรงนี้ปั๊บ เดี๋ยว มันมีไอ้นี่อยู่นิดนึงแมง ไม้ spruce ที่ spruce plank เดี๋ยวลองวางดูนะครับมันจะเข้ากันหรือเปล่า มัน
เอาจะทำ
สีเดียวกันหมดเลย
ทำบน
เอามันเตือนโหฟังเวลานั้นเดี๋ยวครับขวานอันใหม่ก่อนขวานมันพังแล้วนะผม ของจะเต็มตัวสงสัยได้เก็บกลับ นะรู้สึกมันไม่แตกต่างทุกคนเดี๋ยวเราเอาให้มันแตกต่างเราครับ ไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวเรา เอาไม้โอ๊ก นะ วางแล้วปอกเปลือกดูดิ ปอกเปลือกดูปุ๊บ โอ้ยลง resource pack นี่มันไม่ต่างกันเลยทุกคนเอาขวานพังละ เอาขวานเล่มใหม่ออกมาปุ๊บ
ไออาจารย์ยิ่งซัก มันไปลาดมันว่ามันมีงบ50 บาท นั่นได้พูดก็แม่
ปึ๊บเรา craft ไอ้นี่ดีกว่า
มันไปถามทางกรมเขากิโลกี่บาท
ไม้โอ๊ก
ไอเขารู้จักแกเขาเลยไม่เอาตังค์
เรา craft เป็น oak plank ละกันปึ๊บ
ประหยัดเงินนะ ขนาดคนรวยนะ
ครับไม้โอ๊กเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ เป็น oak plank เลยละกันปึ๊บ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 
เอาว่าประหยัดอาจารย์ก็แล้วง่าย แต่แกคือลูกค้าพอดีแกคุ้ม
ปึ๊บ
ก็จะบอกให้กันแล้ว
เรากั้นกับไม้ spruce แล้วกันนะผม
แกทำที่ว่า50 บาท
เอ้ยไม่ใช่กั้นกับไม้สปรูซว่า เรากั้นกับ
ว่าเหมือนวันนั้นที่แกซื้อแกงต้มถุงหนึ่งว่าใส่ข้าว
ไม้โอ๊ก ปึ๊บปึ๊บ
คั่วใส่ข้าวอะเนาะ แล้วก็ไข่ต้มคน
ปึ๊บโอเค
กึ่งลูกนะ
ปึ๊บ แล้วเราก็วางตรงนี้ตรงนี้ใส่กระจกนะผม
เออซื้อแกงต้มมาไว้ถุงหนึ่ง
ตรงนี้ต้องตัดออก ปึ๊บเดี๋ยวเราวาง
คนรวยที่เหลือเขาอะ
อันนี้ปึ๊บ
ไม่
โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
อยู่ได้
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะโอเคในที่สุดเราก็ได้ โครงบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอไปฟาร์มของเพิ่มเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวขอไปฟาร์มของก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ลายลาตลอด